ถอดเสื้อผ้า แล้วเดินตามลูกศร มีเซอร์ไพรส์ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เซอร์ไพรส์
ฮะ คือผมขอโทษนะครับแต่คุณเป็นใครอ่ะคุณมาอยู่บ้านแฟนผมได้ไง
มานี่สิ ชื่อพิมพ์ค่ะ เป็นน้องสาวพี่ซิน แต่ว่าวันเนี้ยพี่ซินไม่อยู่บ้าน กลับดึกด้วย เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่าไหม
เฮ้ย
ยินดีด้วย คุณผ่านบททดสอบ
บททดสอบอะไรอ่ะ
ก็ฉันให้น้องสาวฉันอะมาอ่อยคุณ แต่คุณไม่สนใจ แสดงว่าป๊อปอะต้องรักซินมากๆแน่เลย ใช่ไหม
อ๋อใช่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 
ดื่มฉลองน้องสาวพี่กลับมา
คิดถึงจะแย่ แต่ว่าถ้ารู้ว่าแฟนหล่อขนาดเนี้ย กลับมาหาตั้งนานละ
นี่นี่นี่แฟนพี่อะแฟนพี่
เออนี่ แล้ววันเนี้ยเป็นวันที่พิเศษมากด้วยนะ วันอะไรนะ วันอะไรนะ วันอะไรนะพี่ป๊อป
วัน อ๋อ วันศุกร์ ใช่วันศุกร์
อ๋อ วันศุกร์
ว่าแต่ น้องพิมพ์ไปอยู่ที่ไหนมาเหรอ
อยู่กับแฟนที่มาเลค่ะ
อ๋อมีแฟนแล้วนี่เอง
แล้ว ถ้าไม่มีแฟนจะจีบปะล่ะ
พิมพ์
แซวเล่นเองพี่ซินจะกลัวอะไรล่ะพี่ก็ให้พิมพ์ทดสอบพี่ป๊อปเขาไม่เห็นจะสนใจพิมพ์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เออจะกลัวอะไรอ่ะพี่อ่ะรักซินคนเดียวอยู่แล้ว
มาฉลองกันต่อดีกว่าน้องสาวกลับมาทั้งทีวันนี้ไม่เมาไม่เลิก
จัดไป
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอไปนอนก่อนนะ เดี๋ยว นอนที่นอนเสริมข้างๆก็ได้
ซิน คือตอนเนี้ย พี่อะเมามากเลยอารมณ์ของพี่เนี่ย มันพุ่งพล่านพุ่งพล่านอย่างนี้เลยอะซิน แล้วซินน่ะ
อ๋อ <laughs> ป๊อป ซินน่ะ ก็เหมือนกัน <laughs> จัดมาเลย
งั้นจัดเลยพลัง อ้าว นี่ ทิ้งกลางอากาศงี้เลยเหรอ เอ้าซินตื่นแล้วเหรอพี่รอซี่อยู่พอดีเลย อ่ะ เซน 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 โอ้โห เซ็กซี่สุสุ
เอา กูมานอนตรงนี้ได้ไงวะ เอา ป๊อปออกไปไหนแต่เช้าเนี่ย สงสัยจะออกไปซื้อข้าวต้มให้แน่เลย ก็น่าจะบอกกันก่อนเนาะ ป๊อป ป๊อป ป๊อป
อ้าวซิน ทำไมตื่นเช้าจังเลยอะ
อืม พิมพ์ ไปอาบน้ำแต่งตัวปะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เมื่อเช้า
เออ เมื่อเช้าอะไรเหรอจ๊ะ
อากาศดีเนาะ ก็เลยชวนออกมากินกาแฟ
อ่าใช่ใช่อากาศดีมากเลย
เมื่อก่อนอะไรก็ดีเนาะ ซินรู้เรื่องแล้วนะ
รู้เรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องที่ป๊อป นอนกับพิมพ์ไง
เอ้ย บ้าไม่รู้เรื่องไม่ใช่
ซินเห็นนะ ว่าป๊อปนอนกับพิมพ์อะ แต่ซินแกล้งทำให้เห็นแค่นั้น ซินอยากให้ป๊อปเป็นคนบอกเอง
ซิน มันไม่ใช่แบบนั้นนะซินเข้าใจผิดนะ พิมพ์อธิบายให้ซินฟังหน่อยสิ
จะให้อธิบายอะไร ในเมื่อที่ซินเขาพูดเป็นความจริง ซิน เมื่อคืนป๊อปมาลักหลับฉัน ไหนแกบอกว่าแฟนแกไว้ใจได้ไง แบบเนี้ย แกต้องจ่ายค่าจ้างฉันเพิ่มเป็น3 เท่าเลยนะ
ได้สิ
เดี๋ยวนะ คืออะไรอะ งานอะไรกันก็พิมพ์เป็นน้องสาวซินไม่ใช่เหรอ
น้องสาวเหรอ ป๊อป นี่เราคบกันมา7 ปี7 ปีแล้วนะป๊อป จำไม่ได้เหรอว่าซินเป็นลูกคนเดียวอะ และเมื่อวานอะ วันเกิดซินเว้ย วันศุกร์พ่องดิ
อ๋อ ขอโทษนะซิน แต่ นี่ใครอะ
พิมพ์ เป็นเพื่อนของเพื่อนซิน ซินเขาจ้างฉันมาลองใจคุณ
และคุณก็ทำแบบนั้นจริงๆ โคตรชั่วเลย
เดี๋ยวก่อนซิน คือ ผมขอโทษนะ ผมไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะคุณ ผมน่าจะเมาอ่ะผมไม่มีสติเลยอ่ะถ้าผมมีสตินะผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกคุณเชื่อผมดิ คุณก็เห็นนี่ว่าตอนที่น้องพิมพ์เขามาลองใจผมอ่ะผมยังวิ่งหนีออกมาเลย
แน่ใจนะว่าหนีอะ พอแล้ว ไม่อยากทนอีกแล้ว เจ็บว่ะ
ซิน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 